ก่อนจะไปดูนั้นเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ไปดูกันเลย
ให้ทุกคนวันนี้ก็จะพาไปดู ห้า คำศัพท์ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันมากที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Let's see. คำที่หนึ่งคำว่า table table T A B L E table โต๊ะ คำที่สองคำว่า phone phone P H O N E phone แปลว่าโทรศัพท์ คำที่สามคำว่า tree tree T R E E tree แปลว่าต้นไม้ คำที่สี่คำว่า home home H O M E home แปลว่าบ้านคำที่ห้าคำว่า the people the people T H E เว้นวรรค P E O P L E แปลว่าผู้คน
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย